อยู่ในโลกมโนที่มีแต่เธอเท่านั้นใจมันดันลอยไปไกลแม้เธอจะอยู่ไกลฉัน Baby I'm falling in you ไม่อยากตื่นจากฝันขออยู่ในโลกมโนที่มีแต่เธอในทุกวันอยู่ในโลกมโนอยู่อยู่ตรงนี้ที่มีแต่เธอแม้ความจริงมันไกลแต่ใจฉันก็ยังอยากละเมอ Baby girl คือคนในฝันที่ฉันไม่อยากตื่นเลยปล่อยให้ใจฉันหลุดลอยไปในโลกที่มีแต่เธอ Yeah นั่งเมื่อมองแต่จอมือถือ เธอคือคนที่ฉันนั้นมองดูทุกวัน แม้ว่าเราจะยังไกลกัน แต่ใจมันดันวิ่งนำไปหาเธอบอกตัวเองให้หยุดคิด แต่ใจดันหยุดไม่ได้จริงๆ เหมือนจะเป็นเพลงที่ติดหูที่ฉันเปิดฟังซ้ำอยู่ใน evening เองเธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันแอบคิดถึงเธอทั้งไหมแม้ว่าเรายังไกลกันแต่ใจฉันมันดันลอยไปหาแต่เธอโลกความจริงอาจไม่ใช่แต่ในฝันเธอคือคนนั้น อย่าเพิ่งปลุกฉันเลยเธอได้ไหมเพราะตอนนี้ฉันกำลังฝันถึงเธอในโลกมโนที่มีแต่เธอเท่านั้นใจมันดันลอยไปไกลแม้เธอจะอยู่ไกลฉัน Baby I'm falling in you ไม่อยากตื่นจากฝันขออยู่ในโลกมโนที่มีแต่เธอในทุกวัน อยู่ในโลกมโนอยู่ตรงนี้ที่มีแต่เธอ แม้ความจริงมันไกลแต่ใจฉันก็ยังอยากละเมอ Baby girl คือคนในฝันที่ฉันไม่อยากตื่นเลยปล่อยให้ใจฉันหลุดลอยไปในโลกที่มีแต่เธอ ทุกคืนฉันสร้างเรื่องราววาดภาพว่าเธอได้เดินเข้ามายิ้มของเธอมันโคตรจะชัดแม้ฉันจะยังไม่รู้เลยว่าเธอคิดเหมือนฉันบ้างไหมหรือฉันแค่คิดไปเองไฟเดียวแต่ช่างมันเหอะในฝันนี้เธอก็เข้ามากอดฉันที่เอวอาจดูว่าฉันเพ้อเกินไปแต่ให้ทำไงล่ะเธอใจมันเดินนำเหตุผลเสมอเหมือนใจมันเมาอยู่ทุกที่ที่เจอเธอต่อให้มันภาพลวงตาแต่ฉันยอมอยู่ภายในภาพนั้นเพราะโลกความจริงมันโหดเกินไปขอลองมาฝันกับเธอในสายโลกมโนนี่มีแต่เธอเท่านั้นใจมันดันลอยไปไกลแม้เธอจะอยู่ไกลฉัน Baby I'm falling in you ไม่อยากตื่นจากฝันก็อยู่ในโลกมโนที่มีแต่เธอในทุกวัน อยู่ในโลกมโนอยู่ตรงนี้ที่มีแต่เธอ แม้ความจริงมันไกลแต่ใจฉันก็ยังอยากละเมอ Baby เธอคือคนในฝันที่ฉันไม่อยากตื่นเลยปล่อยให้ใจฉันหลุดลอยไปในโลกที่มีแต่เธอ ฉันยังติดอยู่ในโลกเดิมๆที่มีแต่ภาพของเธอคนนี้โลกความจริงมันอาจจะโหดร้ายแต่ในฝันที่มีเธอมันไม่ไกลขยับเข้ามาใกล้ฉันทีละนิดแม้จะเป็นภาพมโนอยู่ในใจแต่ก็จะไปสนละว่าถ้ามันทำให้ฉันนั้นยิ้มมีความสุขได้ บางทีฉันก็รู้ดีว่าเรื่องนี้มันคงไม่จริง แต่ความสุขมันโคตรเรื่องมันมีเธอนั่งอยู่ข้างฉันจริงๆปล่อยฉันจมอยู่ในความฝันที่ฉันสร้างขึ้นมาเองก็ได้เพราะโลกนี้มันโหดไปหน่อยฉันเลยขออยู่กับเธอในฝันต่อไปอยู่ในโลกมีแต่เธอเท่านั้นใจมันดันลอยไปไกลแม้เธอจะอยู่ไกลฉัน Baby I'm falling in you ไม่อยากตื่นจากฝันขออยู่ในโลกมโนที่มีแต่เธอในทุกวัน อยู่ในโลกมโนอยู่ตรงนี้ที่มีแต่เธอ แม้ความจริงมันไกลแต่ใจฉันก็ยังอยากละเมอ Baby girl คือคนในฝันที่ฉันไม่อยากตื่นเลยปล่อยให้ใจฉันหลุดลอยไปในโลกที่มีแต่เธอ